One, two, three, four.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Weekly Invest ประจำวันจันทร์ที่ 25 มีนาคม 2567 ค่ะ โดยสัปดาห์นี้ค่ะ เราแนะนำทยอยสะสม 3 กองทุนด้วยกันค่ะ ASP US Small ค่ะ ASP India และ ASPX ค่ะสำหรับ ASP US Small นะคะ จากการที่ Fed เนี่ยมีการยุตินะคะในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายไปแล้วเนี่ยแล้วเราก็คาดการณ์ค่ะว่า Fed เนี่ยน่าจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยสักประมาณช่วงไตรมาส 2 ของปีนี้นะคะ ก็น่าจะทำให้หุ้นกลุ่มขนาดเล็กเนี่ยที่พึ่งพาการกู้ยืมนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะได้รับประโยชน์จากการลดอัตราดอกเบี้ยของ Fed ด้วยค่ะ ประกอบกับปีนี้เนี่ยก็จะเป็นปีแห่งการเลือกตั้งนะคะของฝั่งสหรัฐก็มองว่าหุ้นกลุ่มขนาดเล็กเนี่ยก็น่าจะสร้างผลตอบแทนได้ดีต่อไปนะคะ ซึ่งจากอดีตแล้วเนี่ยหุ้นกลุ่มขนาดเล็กค่ะ มักจะ outperform หุ้นกลุ่มขนาดใหญ่นะคะ ในช่วงที่มีการเลือกตั้งค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็น ASP อินเดียนะคะ ซึ่งอินเดียเองเนี่ยก็มีการเติบโตของ GDP นะคะที่ค่อนข้างสม่ำเสมอค่ะ และมองนะคะว่าถ้าอินเดียเองเนี่ยสามารถที่จะรักษาการเติบโตของขนาดเศรษฐกิจแบบนี้ไปได้เรื่อยๆค่ะ ก็น่าจะทำให้อินเดียเนี่ยขึ้นมาเป็นเบอร์ 3 ของโลกได้นะคะ ภายในปี 2030 ค่ะ และสุดท้ายนะคะกองติดดาวของเราค่ะ SPX ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นการลงทุนในหุ้นที่มีโอกาสในการเติบโตสูงนะคะ ซึ่งก็จะอย่างเช่นนะคะ หุ้นที่ได้รับประโยชน์จาก AI นะคะ Cyber Security แล้วก็ Semiconductor ค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็มองว่าถ้า Fed นะคะมีการลดอัตราดอกเบี้ยตัวหุ้นกลุ่ม SPX เนี่ยก็น่าจะได้รับประโยชน์เช่นเดียวกันค่ะ สัปดาห์นี้ค่ะเป็นสัปดาห์แห่งการประชุมของธนาคารกลางหลักๆนะคะ ซึ่งโดยมากแล้วเนี่ยผลการประชุมเนี่ยก็ออกมาเป็นไปตามคาดการณ์นะคะ ซึ่งตลาดเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือตอบรับในเชิงดีนะคะในสัปดาห์นี้ค่ะ มาเริ่มกันกับฝั่งสหรัฐก่อนนะคะ ก็เฟดเองเนี่ยก็มีมตินะคะในการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ที่ระดับเดิมค่ะที่ 5.25 ถึง 5.5% นะคะ ซึ่ง dot plot เนี่ยก็คือยังคงการลดอัตราดอกเบี้ยเท่าเดิมนะคะ ก็คือปีนี้เนี่ยมองว่าลด 3 ครั้งนะคะ ซึ่ง เฟดเองเนี่ยก็มีการปรับประมาณการเศรษฐกิจนะคะ โดยมองว่า GDP เนี่ยปีนี้เนี่ยจะโตอยู่ที่ 2.1% นะคะ ซึ่งเดิมเนี่ยคาดการณ์ว่าจะโตอยู่ที่ 1.4% ก็เป็นการปรับประมาณการเพิ่มขึ้นมาได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะสำหรับการเติบโตของเศรษฐกิจของสหรัฐในปีนี้ค่ะ ส่วนฝั่งยุโรปนะคะก็เงินเฟ้ออังกฤษเนี่ยก็มีการชะลอตัวลงมาสู่ระดับ 3.4% ในเดือนกุมภานะคะ ซึ่งก็ต่ำกว่าคาดการณ์ค่ะอยู่ที่ 3.5% แล้วก็เป็นการชะลอตัวจากเดือนก่อนหน้านะคะที่อยู่ที่ระดับ 4%ค่ะ โดยทาง BoE นะคะหรือว่า Bank of England เนี่ยก็มีการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ที่ 5.25% นะคะตามคาด ด้านนักวิเคราะห์ค่ะก็มีการคาดการณ์นะคะว่าจะมีการเริ่มลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกเนี่ยช่วงไตรมาส 3 ในปีนี้นะคะ ขณะที่ฝั่ง ECB นะคะก็มีการออกมาพูดค่ะว่าปีนี้เนี่ยน่าจะมีการลดอัตราดอกเบี้ย 3 ครั้งนะคะ ส่วนด้านธนาคารกลางสวิสนะคะก็มีการลดอัตราดอกเบี้ยนำไปแล้วนะคะ โดยเป็นการ surprise cut นะคะอยู่ที่ 25 basis point ค่ะ สู่ระดับ 1.5% นะคะ เนื่องจากว่าเงินเฟ้อเนี่ยอยู่ในกรอบมา 9 เดือนแล้วนะคะแล้วก็คาดการณ์ค่ะว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะไม่เกินกรอบเป้าหมายที่ระดับ 1.5% ไปจนถึงปี 2026 นะคะ ส่วนด้านค่าเงินสวิสฟรังก์เนี่ยก็มีการอ่อนค่าลงมาประมาณ 1%นะคะ ญี่ปุ่นค่ะก็มีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเป็นครั้งแรกในรอบ 17 ปีนะคะ แล้วก็จบการใช้ตัว yield curve control นะคะ ซึ่งก็คาดการณ์ว่าจะไม่ได้ขึ้น rate แบบ aggressive หลังจากนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวก็จะมีการประชุม จะมีการอัปเดตตัวการประชุมของ BoJ ให้ในลำดับถัดไปนะคะ ส่วนฝั่งจีนเองค่ะ ก็มีประเด็นที่ว่า China Evergrande นะคะ ถูกกล่าวหาเรื่องฉ้อโกงนะคะ เป็นวงเงินประมาณ 78,000 ล้าน USD ค่ะ ฝั่งอาเซียนนะคะ แบงก์อินโดนีเซียก็มีการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบาย 5 ครั้งติดต่อกันนะคะ ที่ระดับ 6%ค่ะ ส่วนเวียดนามเองนะคะ หลังจากที่ประธานาธิบดีของเขาเนี่ยมีการลาออกไปนะคะ ตลาดเนี่ยก็มีการตอบรับในเชิงลบชั่วคราวนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ย การยกเลิกการทำ pre-funding นะคะ ก็มีความเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะคะ ก็มีแผนจากทางกลต.เนี่ยออกมาค่อนข้างชัดเจนนะคะส่วนไทยเองค่ะก็ fund flow นะคะทั้งอาทิตย์เนี่ยหายไปกว่า 1,000 ล้านบาทค่ะ ด้าน bond yield นะคะก็ปรับตัวลงมานะคะ ทั้งตัวสั้นแล้วก็ตัวยาวค่ะ ตอบรับการลดอัตราดอกเบี้ยของ Fed นะคะในระยะข้างหน้าค่ะสำหรับรายอุตสาหกรรมนะคะ ก็หุ้นทุก sector เนี่ยเรียกได้ว่าปรับตัวบวกได้ค่อนข้างดีนะคะ โดยเฉพาะกลุ่ม growth นะคะ หลังจากที่ Fed เนี่ยมีการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายตามคาดการณ์ค่ะ ส่วนด้านไมครอนเองนะคะ งบก็ออกมาค่อนข้างดีค่ะ ก็เลยลากกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยให้ปรับตัวบวกได้ดีในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ส่วนตัวราคาน้ำมันค่ะยูเครนนะคะ ปีนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีการโจมตีนะคะโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียเนี่ยหลายต่อหลายครั้งในปีนี้นะคะ โดยเฉพาะเดือนนี้เนี่ยโรงกลั่นน้ำมันเนี่ยอย่างน้อย 7 แห่งนะคะ ถูกโจมตีด้วยโดรนจากยูเครนนะคะ ก็เลยทำให้การกลั่นน้ำมันในรัสเซียเนี่ยลดลงไปประมาณ 370,000 บาร์เรลต่อวันนะคะ ก็คือคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 7% ของกำลังการกลั่นในประเทศนะคะ ส่วนด้าน OPEC เองเนี่ยเขาก็มีการเดินหน้านะคะในการลดกำลังการผลิตตามแผนต่อเนื่องค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ตลาดก็เลยไม่ได้ react อะไรกับประเด็นดังกล่าวมากนะคะ ก็เลยทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยปิดแฟลตไปในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ส่วนด้านราคาทองคำค่ะลบมาประมาณ 0.1% นะคะ ไม่ได้มีประเด็นอะไรเพิ่มเติมนะคะ ในขณะที่ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมีการแข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยนะคะที่ 1% ค่ะ ส่วนค่าเงินเยนนะคะ ก็มีการอ่อนค่าลงไปค่ะ เทียบกับดอลลาร์นะคะ หลังจากการประชุม BoJ เนี่ยที่แม้ว่าจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ แต่ว่าภาพข้างหน้าของทาง BoJ เองเนี่ยก็ยังคง dovish อยู่นะคะ แล้วก็ญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ยังคงมี QE ด้วยนะคะ ส่วน Bitcoin ค่ะ ก็โดนแรงเทขายต่อเนื่องนะคะ หลังจากที่ราคาเนี่ยมีการพุ่งเหนือ 70,000 เหรียญค่ะ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกของเราในสัปดาห์นี้นะคะ Fed ค่ะก็มีการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายตามคาดการณ์นะคะ พร้อมส่งสัญญาณผ่าน dot plot ค่ะว่าปีนี้เนี่ยจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยนะคะที่ 3 ครั้งค่ะ โดยสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็เป็นสัปดาห์แห่งการประชุมของธนาคารกลางต่างๆนะคะก็เริ่มกันที่ฝั่งสหรัฐค่ะซึ่งผลออกมานะคะก็คือว่า Fed เองเนี่ยก็มีมตินะคะในการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ที่ระดับเดิมค่ะคือ 5.25 ถึง 5.5% ตามคาดนะคะส่วนด้าน dot plot เองเนี่ยก็มีการบ่งชี้นะคะว่า Fed เนี่ยจะมีการลดอัตราดอกเบี้ย 3 ครั้งในปีนี้นะคะซึ่งตัวเลขในการลดตรงเนี้ยก็คือเท่าเดิมแต่ว่าถ้าไปดูดอกเบี้ยในช่วงปี 2025 ถึงปี 2026 เนี่ยก็มีการลดอัตราดอกเบี้ยในระดับที่น้อยลงนะคะเดิมเนี่ยคาดการณ์ว่าจะลดอัตราดอกเบี้ย 4 ครั้งนะคะก็ลงมาเหลือ 3 ครั้งแล้วก็ตัวอัตราดอกเบี้ยในระยะยาวเนี่ยก็มีการขยับขึ้นมาเล็กน้อยนะคะประมาณ 120 basis point ค่ะส่วน Fed เองนะคะก็มีการปรับประมาณการการขยายตัวของเศรษฐกิจนะคะโดยมองว่า GDP ในปีนี้เนี่ยจะมีการขยายตัวนะคะอยู่ที่ 2.1% ซึ่งเดิมเองเนี่ยก็คาดการณ์นะคะอยู่ที่ 1.4% แล้วก็มีการปรับประมาณการตัวเลข GDP ในปี 2025 แล้วก็ปี 2026 ขึ้นด้วยค่ะซึ่งตรงนี้เองนะคะก็สะท้อนค่ะว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยไม่น่าจะเกิด recession นะคะก็คือเป็นการสะท้อนว่าไม่เกิด hard landing นะคะแล้วก็ นอกจากนี้เนี่ย Fed เองนะคะก็มีการปรับเพิ่มการคาดการณ์เงินเฟ้อนะคะจากเดิมเนี่ยคาดว่าจะอยู่ 2.4% ในปีนี้นะคะก็ขยับขึ้นมาเป็น 2.6% ค่ะส่วนด้าน unemployment rate นะคะหรือว่าอัตราการว่างงานเนี่ยก็มีการคาดการณ์ว่าจะมีการขยับขึ้นมาเล็กน้อยนะคะจากเดิมเนี่ยคาดเอาไว้ที่ 4% นะคะก็ขยับขึ้นมาเป็น 4.1% ค่ะ สำหรับ balance sheet ของ Fed นะคะก็เราก็แสดงให้เห็นนะคะในชาร์ตซ้ายมือด้านบนนะคะจะเห็นได้ว่าตัว Fed balance sheet เนี่ยมีการปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งเดิมเนี่ยมันอยู่ประมาณ9 trillion USD ตอนนี้เนี่ยมันลงมาเหลือสักประมาณ 7.5 trillion USD นะคะคือ balance sheet ของ Fed เนี่ยลงมาประมาณ 1.5 trillion ซึ่งในแต่ละเดือนเนี่ย Fed เองนะคะก็มีการทำ QT เนี่ยเดือนละประมาณ 9.5 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะซึ่งการประชุมรอบนี้เนี่ยคุณพาวเวลเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีการเผยแผนแน่ชัดนะคะในเรื่องของการปรับเปลี่ยนตัว QT นะคะซึ่ง ทางนักข่าวเองเนี่ยก็มีการถามถึงซึ่งเขาก็บอกว่าก็ likely นะคะที่จะมีการเปลี่ยนเร็วๆนี้นะคะซึ่งเราก็คาดการณ์ค่ะว่าเขาน่าจะเริ่มมีการพูดถึงแผนตรงนี้เนี่ยในช่วงการประชุมรอบหน้านะคะแต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ยก็จะต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะก็ต้องดูในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจเป็นหลักนะคะซึ่งเราก็มองว่าท่าทีของ Fed เนี่ยจริงๆแล้วก็มีความ dovish นะคะแล้วก็ความกังวลในเรื่องของ recession เนี่ยก็ลดน้อยลงไปแล้วค่ะจากการที่เขาเนี่ยมีการปรับประมาณการตัวการเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยให้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยนะคะซึ่งถ้าลงทุนในสหรัฐเนี่ยเราก็ยังชอบค่ะแต่ว่าสิ่งที่เราชอบเนี่ยก็คือเป็นหุ้นขนาดเล็กนะคะอย่างตัว Russell 2000 เนี่ย Russell 2000 เนี่ยจะเห็นได้ว่าตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วนะคะเป็นต้นมาเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีการ outperform ตัวดัชนี S&P 500 อย่างต่อเนื่องเลยนะคะประกอบกับเดี๋ยวถ้ามี election นะคะหุ้นกลุ่มขนาดเล็กเนี่ยก็น่าจะสามารถที่จะสร้างผลตอบแทนให้ได้เหนือตัวดัชนีอย่าง S&P 500 ค่ะ ประเด็นถัดมาค่ะ ธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า BoJ นะคะ ก็มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยครั้งแรกนะคะในรอบ 17 ปีค่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ก็มีการประชุมของธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า BoJ เช่นกันนะคะ ซึ่งผลออกมาก็คือมตินะคะ 7-2 เสียงค่ะ ในการที่จะปรับขึ้นตัวอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ 10 basis point นะคะ ซึ่งก็ถือเป็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยครั้งในรอบ 17 ปีเลยค่ะ ตั้งแต่ปี 2007 นะคะ ก็เลยทำให้ตัวอัตราดอกเบี้ยนโยบายเดิมเนี่ยอยู่ที่ลบ 0.1 ถึง 0% นะคะ ก็ขยับขึ้นมาเป็น 0 ถึง 0.1% ค่ะ หลังจากที่เงินเฟ้อของญี่ปุ่นเนี่ยมีการเร่งตัวขึ้นมานะคะ เพราะว่าเขาเองเนี่ยก็มีการขึ้นตัวค่าแรงขั้นต่ำด้วยค่ะ นอกจากนี้เองนะคะ เขาก็มีการยกเลิกการทำตัว yield curve control นะคะ หลังจากที่ใช้มายาวนานถึง 7-8 ปีนะคะ แล้วก็มีการยุติค่ะการซื้อตัว ETF แล้วก็ J-REIT ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ QE ก็ยังคงมีอยู่ในระดับเดิมนะคะ ก็ยังเป็นโทนที่ easing อยู่นะคะ แล้วก็ถ้าดูค่าเงินเยนเนี่ยก็มีการ react ในเชิงอ่อนค่ามากที่สุดในรอบปีนะคะ ก็ทะลุ 150 เยนต่อดอลลาร์ไปนะคะ หลังจากที่ประชุม BOJ เสร็จค่ะ ซึ่งถึงแม้ว่าทาง BOJ นะคะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่ะ แต่ว่า outlook ข้างหน้าแล้วเนี่ยเขาก็ยังคงมีทิศทางที่ dovish อยู่นะคะ ซึ่งเขาเองเนี่ยก็บอกว่ายังคงจำเป็นนะคะที่จะต้องใช้นโยบายทางการเงินแบบผ่อนคลายค่ะ จนกว่าที่เงินเฟ้อเนี่ยจะแตะ 2% อย่างยั่งยืนค่ะ มาดูด้านค่าเงินเยนบ้างนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าจากชาร์ตซ้ายมือนะคะ เทรดเดอร์เนี่ยก็มีมุมมองนะคะว่าค่าเงินเยนเนี่ยน่าจะมีการอ่อนค่าต่อเนื่องนะคะ ก็เลยมีการเปิด short position ในค่าเงินเยนเนี่ยสูงที่สุดในรอบ 5 ปีนะคะ หลังจากที่ประชุม BOJ เสร็จค่ะ ซึ่งถ้าเราดูจากชาร์ตขวามือนะคะ จะเห็นได้ว่า BOJ เนี่ยแม้ว่าจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะคะ แต่ว่าตัว real interest rate หรือว่าอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงเนี่ยก็คืออัตราดอกเบี้ยที่เป็น nominal rate นะคะ เอามาหักลบด้วยเงินเฟ้อเนี่ยจะเห็นได้ว่ายังคงติดลบอยู่ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นตัวบอกค่ะว่าทาง BOJ เองเนี่ยก็ยังคงไม่ต้องนะคะเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเติมนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ย real rate มันยังติดลบนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังมองว่าปัจจัยที่ support ว่าเรามองว่าทำไม BOJ นะคะไม่จำเป็นต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็เนื่องจากว่าถ้าตอนนี้เนี่ยไปดูหนี้สาธารณะต่อ GDP นะคะของญี่ปุ่นเนี่ยสูงประมาณ 250% ของ GDP เลย ก็เลยทำให้ถ้าเขาเนี่ยมีการขยับขึ้นดอกเบี้ยนะคะ ก็จะเป็นภาระกับทางรัฐบาลนะคะ ในการที่จะต้องมารับตัวภาระดอกเบี้ยเพิ่มเติมนะคะ ก็เลยมองว่าทาง BOJ เนี่ยไม่น่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปีนี้แล้วนะคะ น่าจะเป็นเพียงแค่รอบเดียวค่ะ แล้วเราเองเนี่ยก็มองว่าญี่ปุ่นเองนะคะยังคงน่าสนใจในการลงทุนนะคะ จากการที่มี positive carry ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเทียบตัวอัตราดอกเบี้ยของญี่ปุ่นเองเนี่ยเทียบกับประเทศอื่นๆแล้วเนี่ยยังถือได้ว่าอยู่ในระดับที่ต่ำมากค่ะ ประเด็นสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นประเด็นการลาออกนะคะของทางประธานาธิบดีเวียดนามค่ะ ซึ่งตลาดหุ้นเนี่ยก็มีการตอบรับในเชิงลบเพียงระยะสั้นนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการ rebound ขึ้นมาได้ในช่วงท้ายสัปดาห์นะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็ยังคงมีปัจจัยสนับสนุนจากทางกลต.นะคะ ที่เขาเนี่ยก็มีการ มีแผนนะคะในการที่จะยกเลิกตัว pre-funding นะคะก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะว่าเวียดนามเองเนี่ยน่าจะใกล้เข้าสู่ emerging market นะคะ โดยสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะทางสภานิติบัญญัติของเวียดนามค่ะก็มีการรองรับการลาออกนะคะของประธานาธิบดีหวอวังเถิงนะคะหลังจากที่เขาเนี่ยได้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีได้เพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นเองก็คือถือว่าเป็นประธานาธิบดีของเวียดนามนะคะที่ดำรงตำแหน่งได้สั้นที่สุดนะคะส่วนสาเหตุเนี่ยก็คือมาจากการละเมิดกฎพรรคคอมมิวนิสต์นะคะแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการเผยรายละเอียดอย่างเบื้องลึกนะคะซึ่งระหว่างนี้เนี่ยรองประธานาธิบดีนะคะคุณหวอทีอันซวนเนี่ยเขาก็จะขึ้นมารักษาการแทนค่ะตลาดค่ะก็ตอบรับในเชิงลบนะคะหลังจากที่มีข่าวการลาออกของประธานาธิบดีค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสักประมาณช่วงท้ายสัปดาห์นะคะก็ตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยก็มีการ rebound ปรับกลับขึ้นมาได้นะคะซึ่งกลต.เวียดนามเองเนี่ยก็มีข่าวดีนะคะว่าเขาเนี่ยมีการประกาศร่างนะคะแผนการยกเลิกการทำ pre-funding ค่ะซึ่งก็จะมีรายละเอียดดังนี้นะคะข้อแรกเนี่ยก็คือนักลงทุนสถาบันจากต่างชาตินะคะเดิมทีเนี่ยถ้าเข้ามาซื้อหุ้นเวียดนามนะคะก็จะต้องมีการ pre-funding 100% เลยก็คือต้องเอาเงินมากองก่อนนะคะก่อนที่จะมีการเทรดหุ้นได้ซึ่งทางกลต.เองเนี่ยก็จะยกเลิกตรงนี้นะคะโดยที่ว่าไม่จำเป็นที่จะต้องมา pre-funding เต็มจำนวน 100% นะคะแล้วก็ข้อที่2เนี่ยโบรกเกอร์เองนะคะคนที่ เทรดหุ้นรับ transaction นะคะมาจากนักลงทุนสถาบันต่างชาติเนี่ยก็จะต้องเป็นคนรับผิดชอบนะคะถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยนักลงทุนเนี่ยไม่สามารถที่จะชำระราคาหุ้นได้ในวัน settle นะคะแล้วก็ข้อที่3ค่ะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของความโปร่งใสนะคะสำหรับบริษัทจดทะเบียนคือบริษัทที่มีส่วนของผู้ถือหุ้นนะเกิน 1.2 แสนล้านดองหรือว่าประมาณ176ล้านบาทเนี่ยก็จะต้องมีการเปิดเผยข้อมูลของบริษัทค่ะเป็นทั้งภาษาเวียดนามแล้วก็ทั้งภาษาอังกฤษนะคะซึ่งจากเดิมเนี่ยก็คือเป็น optional นะคะก็คือจะเปิดเผยตัวงบการเงินเป็นเพียงแค่ภาษาเวียดนามก็ได้อย่างเงี้ยค่ะก็เรียกได้ว่าตรงนี้เนี่ยก็คือจะมาลดข้อจำกัดนะคะในเรื่องของการที่ต่างชาติเนี่ยจะเข้าถึงตัวข้อมูลของบริษัทจดทะเบียนในเวียดนามนะคะซึ่งเราก็มองว่าการลาออกของประธานาธิบดีเนี่ยก็เป็นเพียงแค่ noise ระยะสั้นนะคะในการที่จะเข้ามากระทบ sentiment ในเรื่องของการลงทุนค่ะซึ่งเราก็มองว่าเวียดนามเองเนี่ยเศรษฐกิจเขาก็ยังมีข้อดีค่อนข้างมากนะคะ FDI ก็ยังโตอย่างแข็งแกร่งนะคะจากการที่ต่างชาติเนี่ยมีการย้ายฐานกำลังการผลิตมาที่เวียดนามอย่างต่อเนื่องนะคะประกอบกับถ้า pre-funding เนี่ยเกิดขึ้นจริงนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในคุณสมบัตินะคะของการที่เวียดนามเนี่ยจะถูกอัปเกรดสถานะเข้าเป็น emerging market นะคะเราก็มองว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ยเวียดนามก็จะเข้าสู่ emerging market ได้เร็วขึ้นได้ง่ายขึ้นค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้ค่ะวันที่ 15 มีนานะคะก็จะมีตัวเลขยอดขายบ้านนะคะในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะของฝั่งสหรัฐนะคะวันที่ 17 มีนาค่ะก็จะมีตัวเลขความเชื่อมั่นผู้บริโภคของยุโรปค่ะและวันที่ 18 มีนานะคะก็จะมีตัวเลข GDP ของสหรัฐใน quarter 4ประกาศออกมาค่ะ สำหรับ Weekly Invest ของเรานะคะ มีเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ติดตามข่าวสารอัปเดตเทรนด์การลงทุนกับบลจ. Asset Plus ได้ที่ Asset Plus Fund Management ทั้งช่องทาง Facebook YouTube และ Blockdit Application ASP Fund ทั้ง Android และ App Store สนใจกองทุน โทร 02-672-1111